ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าว การรีแบรนด์ครั้งสำคัญครั้งใหญ่ที่สุดของ A5 ในวันนี้นะครับ กับงาน A5 Greatness Inspired by Love เราเชื่อว่าความรักสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ
ผมและทีมงานเนี่ยเราเชื่อว่าความรักเนี่ยมันสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เราเชื่อว่าความรักเนี่ยมันสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ How ของเราเนี่ยก็จะเป็น a better me, a happy home, a life full of joy, a place full of memory แล้วก็ a better world Asset 5 ในอนาคตระวังแบรนด์เนี้ยสำหรับ long term ปีนี้เราครบรอบ 10 ปีแล้ว
ครับ
นะครับเราวาง long term ยาวๆเลย เราอาจจะไม่ได้ทำ property อย่างเดียวก็ได้ไอ้คำว่า greatness เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ เราจะทำโรงเรียนอินเตอร์ก็ได้ เราจะเป็นทำ warehouse จะทำโรงแรม whatever ทำได้หมดครับแต่ inspire มาจากความรักเราใช้ใจในการสร้างบ้าน
สำหรับวันนี้นะคะ กวางจะพาทุกท่านมาพบกับความเป็น A5 ในรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็ความเป็น A5 ในรูปแบบของความรักนะคะ ที่ผ่านประสบการณ์มากมาย จนทำให้เรา A5 ตกผลึกแล้วก็รู้ตัวเองว่า พวกเราชาว A5 เนี่ยทำทุกอย่างด้วยความรักและก็หัวใจค่ะ